ได้อะไรมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวล้างกันสักหน่อยนะแต่ฝั่งนี้ผมจะไม่ถอดออกนะครับเพราะว่า ผมตั้งขาไว้แล้วก็ลูกยางนี้เดี๋ยวอาจจะขาดได้นะครับ ประกอบกลับนะครับนี่นะครับ บูทจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะบูทจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ <coughs> นี่นะครับ มีเบ้ารอง นะครับพอไปยุนลูกยาง หน้าตาจะประมาณนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนะนี่นะครับหน้าตาอยู่ประมาณนี้นะครับ บูทสวมไว้ฝั่งนี้ล็อกอย่างนี้อยู่ในเบ้ายางนะครับ ตอนใส่เบ้ายางก็ต้องดันเข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปใส่บูทพลาสติกตอนหลังนะฮะนี่ดันเข้าไปนะต้องสองมือนะฮะ นี่ครับดันเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวก็ใส่บูทยางบูทพลาสติกสองอันนี้นะฮะ เนี่ยค่อยๆดันเข้าไปนะครับ มันจะเข้าขอบพอดีเลยนะครับนะทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวมาใส่ตัวปั๊มเข้าไปนะฮะสวมเบ้าสลักล็อกเข้าไปก่อนนะครับนะพอใส่ลูกยางแล้ว ตัวนี้จะสวมยากนะครับนะฮะแต่เดี๋ยวพอลูกยางเข้าขอบนะครับก็ค่อยดันตัวนี้กลับมานะฮะ ลักษณะการสวมนะครับสวมไปแล้วนะมันจะติดล็อกอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับติดล็อกอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ ครับ ล็อกอย่างนี้นะครับเข้าร่อง เนี่ยเข้าร่องบากนี้นะร่องว่างอยู่นะฮะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จับดูอีกครั้งนะฮะว่ามันลงไปในร่องจริงๆนะแล้วก็สลักก็เข้าเบ้าเรียบร้อยนะครับ ผมจะประกอบฝั่งนี้ก่อนนะครับโซเน็กมีก็ฉีดไปนะครับเพราะว่า ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ถอดอยู่แล้วนะฮะเกลียวตัวเมียจะมี ฝุ่นมีอะไรสะสมนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฉีดไปก่อนนะฮะตัวเกลียวก็หล่อลื่นด้วยจาระบีนะครับ ในตัวเกลียวผมมา นี่ครับ ป้ายกันมาเลยนะฮะเดี๋ยวใส่เข้าไปใส่เข้าไปก่อนนะครับยังไม่ต้องแน่นนะขันไม่ต้องแน่น ประกอบเนี่ยฮะหน้าตาประมาณนี้มีบูทอยู่ด้านล่างนะฮะ นะครับแล้วนี่ก็เป็นบูทสลักนะครับอันนี้เป็น น็อตคู่สอดจากด้านในมานะครับปลายสองตัวนี้นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ แหวนรอง นะครับใส่ประกบบูทด้านในแล้วขันน็อต <coughs> นะฮะน็อตเบ้านะครับยึดล็อกไว้ก่อนนะครับ เพราะเราต้องใส่ ตัว แป๊บตัวนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวแน่นแล้วใส่ตัวนี้ไม่ได้นะครับนี่นะครับประกอบ
แต่รถก็โอ้
ใส่บูทด้านใน
10 กว่าปีแล้ว
ใส่ น็อต นี่ก็ยึดน็อตชุดผ้าเบรกนี้นะนี่ก็ใส่ท่อมาแล้วนะหลวมๆไว้นะแล้วเดี๋ยวขัน ไล่ตรงนี้ยึดแน่นนะครับแล้วก็ มายึด ขันแน่นด้านนี้ขันแน่นตัวนี้นะครับ
ผมซื้อมานี่
ขันตัวนี้เสร็จนะครับ
15 ปีแล้วนะเนี่ย
ก็มาขันตัวนี้
อันเนี้ย
ต่อมาก็ พันแป๊บนะครับ เอาแน่นตึงมือนะ ทั้ง3จุดนะครับ ต่อไปผมถอดตัวนี้นะครับ เพื่อจะดูคานว่ามันแน่นไปไหม เห็นไหม มันลงด้วยตัวมันเองแสดงว่า จุดนี้ไม่ฝืดนะครับนะถ้าจุดนี้แน่นไปนะครับ คานนะครับ มันจะไม่ตกลงนะครับ มันจะฝืดไปเพราะฉะนั้นจะมีผลต่อการทำงานนะครับแต่ถ้า คานไม่ฝืดนะครับเดี๋ยวเรา ลองโยกดูครับผมโยกดูนะฮะ อันนี้ปล่อยให้ตกเองนะครับเห็นไหมมันตกแสดงว่าไม่ฝืดใช้ได้นะครับ